ผมมีคนปล่อยเช่า C8 R33 แต่งเต็มทุกคันนะครับ DM ฮัลโหลครับผม
ครับ
C8 ปล่อยเช่าไหมครับ
ครับปล่อย
อันนี้ปล่อยชั่วโมงเท่าไหร่อ๋อเจอที่ไหนดีครับ
คาสิโนก็ได้ครับ
อี กูหาเหินไม่เจอไอ้เหี้ยจัดไปเลยไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มึงต่อยกูสู้ไหวไหมเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮียอะไรครับไอ้โรนเฮียโรนมาก่อนเฮีย
คุยมันกระจอกไอ้ต้นตีนมึงอะไอ้เหี้ยจอกคุยไอ้เหี้ยต่อยอย่างกากเลยไอ้สัตว์มึงสวนกูดิขึ้นมาเฮ้ย มันมีของนะแต่ผมไม่มีนะครับมาดิ
เฮียนะฮะ
มาดิโอเคครับผมก็ตอนนี้อยู่กับผมนะครับเคโทอิสลาบอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมน่าจะมา เซิร์ฟ roleplay ประเทศหนึ่งนะครับเป็นชื่อประเทศว่าซาเวียอะไรสักอย่างนะครับผมไปเห็นในผมไปลอง search ดูใน FiveM นะครับก็คือขึ้นมาเลยนะครับก็วันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับไอ้โล้นคนเดิมนะครับผมวันนี้เพิ่มเติมคือไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งอะไรเลยครับไปแบบว่าชุดเลเวล1เลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็พอดีว่าวันนี้แจ็คปากดำไม่อยู่นะครับก็เลยมาต้องโซโล่เดี่ยวคนเดียวนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตนะครับ ดูแอดมินนะครับว่าไอ้เหี้ยแอดมินมาแจกเหี้ยบ้างนะครับลด60 โล 7 วันนะครับ New Player Box Car นะครับเปิดดูดิมันให้เหี้ยมั่งวะ คุณได้รับรถยนต์ทะเบียน เป็นเวลาถาวรอุ้ยเหี้ยมันให้รถถาวรเลยวะ คุณนึกว่าแบบว่าให้แบบ7 วันอะไรอย่างเงี้ยนะสูญเสียแฟชั่นแฟชั่นอะไรอะสูตรมังกร เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ว่าจะแบบว่าไปเลื้อนนะครับไปเลื้อนทุกเต็มระบบทุกรูปแบบนะครับจะเป็นใส่สูตรเอยจะเป็นการขับรถชนคนอื่นเอยนะครับหรือว่าการจะเป็นแบบว่าไปขโมยรถคนอื่นเขาต่อยมั่วซั่วอย่างเงี้ยผมก็วันนี้จะจบในคลิปเดียวนะครับผมก็ใครที่มองหาโปรดีๆนะครับแนะนำเลยครับ Hunter X Store No 1ครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมมีร้านขายโปรแกรมช่วยเล่นมาแนะนำนะครับจากร้าน Hunter X Store นะครับผมหรือว่าใครที่รู้จักนะครับ CSC นะครับผมสินค้าในร้านนะครับก็มีเยอะมากนะครับผมก็จะมี setting CMD นะครับรวมโปรแกรม FiveM ปลดแบน FiveM นะครับปลดได้ทุกเซิร์ฟนะครับผมใช้ได้กับเรียวประเทศ 2K นะครับและยังมีโปร Valorant ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ชายหลายท่านนะครับที่ชอบขัดจรวดนะครับก็ยังมีโปรปลดล็อก VK ไทยนะครับหรือว่า Pornhub นะครับก็สามารถดูได้ทุกคลิปนะครับไม่ต้องสมัครสมาชิกให้เสียตังค์หลายๆบาทนะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับแล้วก็อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมใครที่สนใจนะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Hunter X Store ครับ Let's go มังกรฟ้า อ๋อสเก็ตบอร์ด อ๋อ ใส่แม่งให้เต็มตัวมาหมดเลยนะครับ New Player Fashion ใส่ไปด้วยนะครับเอ้ยไม่เราไม่ใส่นะครับเดี๋ยวมันจะหาเราจะเป็นจุดเด่นนะ โอเคนะครับผมมี2คันนะครับกาชาเงินเขียวโอ้ยมันจะให้เท่าไหร่วะกาชาเงินเขียวลองดูนะครับ ขอสักล้านหนึ่งได้ปะเอาไปซื้อรถอ่ะ พ่อมึงอะครับไอ้เหี้ยให้กูมา2,800กูซื้อเลยได้มั้งนะมึงให้กู2,800กูซื้อเลยได้มั้งเหี้ย ดูในแบงค์นั้นมันให้เท่าไหร่นะครับผมโอ้5,000ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวกูนะครับไม่เหลือไม่อยู่ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับผมไอ้หมื่นกว่าบาทโอเค เฮ้ยเอาสเก็ตบอร์ดออกดีกว่ามันเลอะเทอะนะฮะผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับผมไอ้พวกเด็กกระโปรง โอเคครับผมตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ว่าก็เห็นสูตรนะครับอะไรชื่ออะไรไม่รู้นะครับชิมิล่าชิมิเลอร์อ่านไม่ออกนะครับชื่ออ่านไม่ออกครับก็เป็นว่าก็ผมจะใส่สูตรตัวนี้นะครับไป survey นะครับไปทำความดีนะครับไปลงไปเรื้อนนะครับผมก็เต็มระบบไปเลยนะครับในคลิปนี้นะครับผม โอเคครับผมเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ลงเมืองกันเลยดีกว่านะครับเข้าเมืองกันเลย ไป ประเทศมีอยู่กี่เล่นกี่คนมาเนี่ยตอนนี้ โอ้โห500กว่าคนนะครับผมตอนเช้านะนี่ขนาดตอนเช้าวะเนี่ยโอเคครับผมโอ้โหแม่งลุยกันเต็มเลยว่ะ พร้อมเต็มบบอะฮัลโหล
ดวงเลยพี่ครับว่าไงครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับเธอ ผมอยากจะทราบสอบถามนะครับว่าประเทศนี้ มีแก๊งสูตรที่เป็นแบบแม่สีคนโหดนะครับชื่อมีแก๊งอะไรมาครับ
แกล้งอะไรวะพี่
แบบว่าคนโหดอะครับในประเทศเนี้ยครับ
ไม่รู้เลยครับ
อ๋อโอเคครับผม หัวลุยดอกทองมาอยู่ตั้งนานไม่รู้เรื่องอะไรเลยวะ เดี๋ยวผมจะมาถามพวกมันก่อนนะครับว่าเมืองในเมืองนี้นะครับมีประเทศมีแก๊งไหนนะครับที่แบบว่าค้ำหัวเมืองมั้งครับที่หัวอยู่หัวนะครับผมก็จะมาเล่นแก๊งนั้นเลยนะโอเคนะครับผมฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับ
เอาครับว่าไงครับ
ผมขอสอบถามนะครับว่าประเทศนี้มีแก๊งไหนที่แบบว่า คับเมืองมากครับอยู่หัวของเมืองเนี่ยครับ
ผมหัวผมไม่รู้เลยผมยังไม่ใช่แก๊งอะ
ใช่เหรอไม่แล้วคุณพอเห็นไหมล่ะว่าแบบไอ้แก๊งที่มันเยอะๆมีสีอะไรมั่งอะที่คุณเห็นอะ พอเห็นไหมครับ
เห็นแต่แก๊งหญิงล้วนนะพี่
แก๊งหญิงล้วนเหรอครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ เยสสัตว์ เอาเป็นว่าผมดูทรงแล้วนะครับว่าประเทศนี้น่าจะไม่มีคนไหนที่แบบตึงๆนะครับผมก็ เดี๋ยวกูเองนะครับเดี๋ยวกูเองนะกูจะมาทำให้แก๊งกูนะครับเดี๋ยวกูจะมานี่เลยผมดันแก๊งนี้เลยนะครับอะไรนะ อ่านไม่ออกนะครับแต่กูอ่านว่า ชิเมราชิเมราแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราดันแก๊งชิเมรานะครับ ดันให้อยู่หัวเมืองเลยโอเคนะครับ โอ้รถน้ำมันหมดนะครับโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วทำไมมึงไม่เติมน้ำมันก่อนไว้น้อง ไอ้เราไปเบิกรถ60 โลเราของเราเลยดีกว่าวะ เฮ้ยนีออน นีออนเอ้ยไม่ล็อกประตูด้วยเสร็จโกเลย เหี้ย อุ้ย ได้อยู่นะฮะโอเคนะครับผมอย่างแรกที่นักเรื้อน roleplay ควรทำเลยนะครับผม ไปที่เหมืองนะฮะโอเคครับไปที่เหมืองเลยนะฮะ โทษครับผมโทษครับ เอ๊ะ เราวิ่งเลนสวนเราอย่าไปวิ่งเลนไปนะฮะโอเคนะครับเราวิ่งเลนสวน เดี๋ยวไปเจอกันที่เหมืองนะครับคนดูรักนะ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่เหมืองกันแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าน่าจะเห็นคนอยู่ตรงนู้นนะ โอเคนะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายลงทวิตก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับเพื่อแบบว่าสาวๆคนไหนอาจจะเห็นแบบว่าชอบสเปคผมชอบหน้าผมนะครับโอเคครับผม สายไหม ไหล่ ข้างซ้าย เอาไอ้เหี้ยเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับ ถ่ายรูปได้ไหม โอ้ภาพกันดำนะครับโอ้โหเหี้ยโคตรกระโปกเลยนะครับเสือกระโปกมากนะครับผมโอเคแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะฮะ เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยชนไม่เข้าไอ้เหี้ย ชนไม่เข้านะครับ ชนไม่เข้านะครับไอ้เหี้ยกูอายว่ะไอ้เหี้ยชนไม่เข้าไอ้เหี้ยงั้นไปเจอที่เลเบลครับผม let's go คุณนักเลงทำไมหรอ ก็มาเดไอ้เหี้ย ถึงแล้วเว้ย โอ้ มันเยอะเปล่าวะ โอ้ ขับเข้าไปได้ไหมอ่ะ โอ้ ขับชนตายไปเนี่ย กูขับขึ้นไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยนี่อ่ะ ฮัลโหลครับมองหน้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับผมจะมาขายของ
อ๋อครับผม
ผมมี XP 400 FK ผมมี89แล้วก็เหรียญออยผมมี46เบอร์เกอร์ไม่เจ็บกินพี่เอาหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เอาครับผม
ทำไมไม่เอาเงินซื้อจ้วยหน่อยได้หรือเปล่า
มีทุกอย่างแล้วอ่ะตอนเนี้ย
โอเค
ครับผม ไม่มีที่ไหนแบบแน่ๆกันเลยว่ะ ฮัลโหลครับเธอ รถใครมั่งวะ
โอ้ครับชน
อะไรครับว่าไงครับ ฮัลโหลว่าไงครับ
ทำไมอ่ะ
ชนอะไรเหรอครับ
ตอนแรกคุณขับมาแล้วคุณชนผมกระเด็นไปนู่นเลย
ใช่เหรอผมไม่เห็นตัวใครเลยนะแสดงว่าแม่ผมไม่โหลดอะสิ
หรอ น่าจะใช่ครับ
อ๋ออย่างนั้นขอโทษด้วยครับผมขอโทษด้วยครับ
ครับ
โง่ไอ้ควายมันบล็อกไว้นะครับผมไม่สามารถเข้าไปเรือนได้นะเดี๋ยวไปที่กาลาดดีกว่านะครับเดี๋ยวไปเจอที่กาลาดเลยครับผม let's go และตอนนี้นะครับผมมีคนปล่อยเช่า C8R33 แต่งเต็มทุกคันนะครับ DM 01 051517 051517นะครับผมก็จะลองแบบว่าโทรไปเช่ามาครับแล้วก็บิดโสนะครับผมแล้วเอารถมันมาใช้นะครับโอเคนะครับเราไปลองโทรเลยนะครับ051517 <coughs> ฮัลโหลครับผม
ครับ
C8 ปล่อยเช่าไหมครับ
ครับปล่อย
อันนี้ปล่อยชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
ห้องละ20,000ครับ
อ๋อเจอที่ไหนดีครับ
คาสิโนก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ โอเคมันจะมาแล้วครับเดี๋ยวลองขอขับนะครับว่าแรงได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าโอเคนะครับเราก็ไปลุยกันเลยนะครับผมก็บิดโสนะครับเราเอารถมันนะครับไปเลื้อนนะครับ มันจะได้โดนจับนะครับผมโอเคครับผมไปกันเลยครับเดี๋ยวไปเจอที่คาสิโนนะครับมันนัดเราที่คาสิโนนะผมก็มาจอดรอมาเลยนะฮะคนนี้เปล่า ฮัลโหลครับ
ครับ
อันนี้ปล่อย C8 หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ครับใช่เอากี่ชั่วโมงครับ
เออผมจะสัก2 ชั่วโมงครับอันนี้ผมขอลองขับก่อนได้ไหมครับว่ามันได้ไหมโอเคครับได้ครับ
ได้ครับได้ได้
เฮียมันนั่งมาด้วยไหวสัตว์เอ้ย <coughs> มันนั่งมาด้วยอ่ะไอ้เฮีย ก็จัดไปดิ <laughs> อันนี้ประมาณวิ่งอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าเนินแบบประมาณ28 29ได้เลย
อ๋อไออ๋ออันนี้คือแต่งเต็มหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเต็มมาแล้ว
อุ้ยถ้าไออันนี้ถ้าเกิดว่าผมขอถามหน่อยถ้าเกิดว่าซื้อสดเนี่ยแต่งเต็มราคาจริงประมาณเท่าไหร่เป็นเสร็จแล้วครับ
เอ้ขายตอนนี้ผมไม่รู้เลยอ่ะคือราคาเขาก็ปั่นไปทั่วเลยอ่ะ
อ๋อให้มันแพร่มไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามันเข้าปั๊มนะ
แต่ผมมองว่ามันตอนนี้มันน่าจะดีกว่า50
อ๋อ อ๋อแสดงว่าพี่เล่นแสดงว่าพี่ชายเล่นนานแล้ววะเดี๋ยวเนี่ย
ครับครับ เออเดี๋ยวคืนที่
เดี๋ยวขอเติมมันหน่อยนะครับ
คาสิโนก็ได้ครับคาสิโน
เอ้า นึกว่าน้ำมันหมดครับโอเคครับ ยี่มันรู้ทันนะครับไม่ระเบิดนะครับผมเดี๋ยวพามาลงคลองนะครับพามาลงคลองนะครับมันเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับเพราะเราชนปั๊มไม่แตกนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราพามาลงคลองเลยนะครับ ตอนนี้มันเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับมันเริ่มรู้ตัวนะว่าผมจะทำอะไรมันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพามันลงเลยนะฮะ
A few moments later.
มันเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับว่าผมจะเกรียนมันนะครับ
รับไหมครับ
รับครับพี่
ไปที่เดิมเลยก็ได้ครับ
อี กูหาเหินไม่เจอเหี้ยจัดไปเลยเหี้ย
อันนี้คืออะไรอะ
มันว่ายตามกูมานะครับมันว่ายตามกูมา มันว่ายตามกูมานะครับผม ว่ายตามกูมานะครับ กูบิดกูไม่จ่ายโสนะครับผมมันดูมันจะทำไงผมครับ มึงจะเอากูในน้ำไหมล่ะมึงจะเอากูช้า โอ้มันจะทำร้ายผมนะครับมันจะทำร้ายผมนะครับ ลุกขึ้นมามึงใส่เดียวกูไหม ตอนนี้เลือดโอ้โหตอนนี้พลังงานผมหมดนะครับเลือดเหลือโอ้โหเลือดเหลืออยู่60นะครับ โอ้ยปุ๊บปุ๊บกูดำหนีนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  โอเคครับมึงมาเจอกูบนบกนะเหี้ยลังมา มึงมาไอ้ลังมา มาเด้มาเด้มึงสวนกูมึงสวนกูดิขึ้นมาเฮ้ย มันมีของนะแต่ผมไม่มีนะครับมาเด้
ไอ้เหี้ยอะไรฮะ
มาเด้มาเด้แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เนื้อไหนสัตว์
มึงต่อยกูสู้ไหวไหมเฮ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรครับไอ้โรนเหี้ยโรนแพมเหี้ย
คุยมันกระจอกไอ้ต้นตีนมึงอะไอ้เหี้ยจอกคุยเหี้ยต่อยอย่างกากเลยไอ้สัตว์
อะไรของมึงแพมเหี้ยอะไรฮะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรมึงไงลังเออ
ไอ้เหี้ยหมาจัดควาย